กินข้าวกับน้ำพริกอกไก่กันค่ะทุกคนค่ะ เป็นน้ำพริกอกไก่ของบ้านจุ๊มนะคะอุ้ยน่ากินมาก หอมมาก เดี๋ยวชิมก่อน นี่ รสชาติดี เห็นเขารีวิวใน TikTok มันน่ากิน อดใจไม่ไหวก็เลยกดสั่งมารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ เธอ อร่อยรสชาติกลมกล่อม เขาไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ สายคลีนควรมีติดบ้านไว้ค่ะ รสชาตินัวกำลังดี กินกับไข่ต้ม สำหรับใครที่ชอบหิวกลางดึกนี่เลย เป็นเมนูง่ายๆแถมอร่อย แพ็กเกจของเขา มีฝาสีดำแล้วก็ฝาสีขาวนะคะ ฝาสีดำเป็นรสดั้งเดิมค่ะทุกคนค่ะ ฝาสีขาวเป็นรสเผ็ดน้อยค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์ก็สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยค่ะ เธอ คือดี เมนูข้าวหมดหม้อ ยิ่งมากินกับผักยิ่งฟิน บวบงู คุณผู้ชม อร่อย ต้องลองแล้วนะ คือดีคือจึ้งมาก ได้ความเป็นแบบว่า เนื้ออกไก่แบบจุกๆนะเธอ บวกกับเครื่องเทศหอมๆ หอมเจียว โคตรอร่อย <laughs> ใบงา สำหรับใครที่ชอบกินผักอย่างไอซ์เนี่ย มาทานกับน้ำพริกอกไก่คือสุดยอดมาก ฟิน ต้องไปจัดแล้วนะพวกเธอจ๋า น้ำพริกบ้านจุ๊ม อร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า